Kia Carnival Gen สี่ คันนี้ขับมาติดตั้งเบาะ VIP รุ่น Top Series จากร้าน scd autoseats จะหน้าตาเป็นแบบไหนนั้น ไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ scd autoseats ครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางการติดต่ออยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ครับผมคันนี้คือ Kia Carnival Gen สี่ ครับ ลูกค้ามาติดตั้งผลงานจากร้านของเรานะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็มตกแต่งเบาะ VIP เนี่ยรุ่น Top Series จากร้านของเราเลยอ่ะมาชมดีกว่าว่าหน้าตาภายในจะเป็นแบบไหนครับ นี่ก่อนเข้าไปนะรีวิวสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับมีการติดคิ้วขอบกระจกล่างนะครับ ตัวนี้ให้ความสวยงามนะครับเพราะปกติเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นขอบยางใช่ไหมอ่าลูกค้าก็เลือกติดเฉพาะชิ้นล่างนะครับสองอ่าซ้ายขวาสี่ซ้ายขวาหก หกชิ้นนะครับแบบนี้เลยนะลองมาดูเป็นทางเลือกได้นะครับอ่ะ ไม่บูพันนำเพลงนะครับเปิดมาเลยครับปึ๊บนี่ เปิดมาปุ๊บสิ่งแรกนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปนะครับให้ดูด้านล่างก่อนนะครับตัวนี้เป็นสครับเพจกันรอยนะครับสครับเพจกันรอยนะครับมีด้วยกันทั้งหมดแปดชิ้นนะอ่าประตูข้างซ้ายขวาอย่างละสองนะครับซ้ายขวาเป็นสี่นะครับแล้วก็ประตูสไลด์ซ้ายขวา อ่าเป็นหกนะครับแล้วก็ประตูท้ายนะครับชิ้นบนชิ้นล่างนะครับเป็นแปดชิ้นนะครับก็ให้ อันนี้เรื่องของการกันริ้วรอยต่างๆนะครับเวลาเหยียบขึ้นโรงรถต่างๆเนี่ยนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปกังวลใจเรื่องของพลาสติกที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ชุดสีที่อยู่ภายนอกแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ที่พื้นของคันนี้นะครับอยากให้ดูมากๆเลยคันนี้ปูด้วยพื้นไม้ลามิเนตเต็มคันนะครับปูเต็มคันแบบไหนเต็มตั้งแต่นี่เลยครับ หน้าคนขับแบบนี้ข้างคนขับแบบนี้นะครับแล้วก็ ปูตั้งแต่นี่ครับหลังเบาะคนขับจนถึงท้ายเลยนะครับเต็มคันตัวนี้เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ลามิเนตนะปูเต็มคันแบบนี้ได้ความรู้สึกที่เหมือนเหยียบบนแบบบนพื้นบ้านเลยนะฮะเพราะว่าวัสดุเนี่ยมันเป็นผิว gloss นะครับสวยงามสวยงามแล้วก็โดดขึ้นไปบนรถนะฮะอ่าเหยียบไปนะครับขออนุญาตถอดเป็นรองเท้านะอ่าโอเคเห็นไหมเหยียบขึ้นไปปุ๊บเนี่ยให้ความรู้สึกแบบเออดีนะแล้วก็วัสดุเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นเอ่อไม้ที่กันน้ำกันเชื้อรานะครับเวลาน้ำหกตรงๆเนี่ยไม่ซึมผ่านนะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับอ่าแบบนี้เลยนะฮะเต็มคันลองดูเป็นไอเดียได้นะแล้วก็เป็นไม้ที่เป็นลายแบบเอ่อหินอ่อนนะครับลายหินอ่อนนะครับดำตัดขาวแบบนี้เลยโอ้สวยงามสวยงามนะครับแล้วก็ด้านหลังเบาะนะครับด้านหลังเบาะชุดหน้าเนี่ยนะครับลูกค้าก็เลือกที่จะเปลี่ยนนะครับเป็นโต๊ะแบบนี้ นะครับ โต๊ะแบบนี้เลยนะครับวางแก้วน้ำได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถวางโทรศัพท์ได้กรณีที่แบบโทรศัพท์ของเราเนี่ยรองรับ wireless charge นะครับก็วางไปนะครับใช้งานคู่กับจอที่มากับโรงงานแบบนี้อันนี้คือจอโรงงานเดิมนะอ่าเพราะคันนี้เป็น sxl นะครับเอออะไรแบบนี้เนาะ work เลยนะฮะอาจจะต่อเรื่องของอะไรคีย์บอร์ดไร้สายเนาะนั่งทำงานเออเลิศนะเออเป็นไอเดียได้นะฮะก็ลองดูได้นะครับหรือว่าที่บ้านไหนมีมีลูกเล็กเด็กแดงนะ ทานข้าวตอนไปโรงเรียนตอนเช้านะ ก็วางแก้วน้ำวางขนม แล้วก็ดูการ์ตูนไป เอ้ยเป็นไอเดียได้นะฮะโอเค แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็เป็นที่เก็บของเอกสารได้นะครับ แบบนี้นะฮะทำทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ แล้วก็มาที่ไฮไลท์ของคันนี้เลย นี่ก็คือเบาะ Top Series อยากจะ present มาก ๆ เพราะว่าฟังก์ชันเบาะตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับเบาะตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นระบบ touch screen สั่งการนะครับ เปิดมาปุ๊บนี่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นอกจอก็จะ flip ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปัดหน้าจอมานะฮะมาใกล้ๆครับตากล้องมาใกล้ๆนิดนึงฮะให้ดูที่จอนิดนึงนะครับ นี่จอเนี่ยจะเป็นระบบสั่งการนะครับ สามารถ control ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ นี่พนักหลังเห็นไหมอ่า แบบนี้เอนหน้าเอนหลังแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับอันนี้เดินหน้านะ เดินหน้า อันนี้ถอยหลังเออแบบนี้เลยนะครับ พักน่องก็ทำได้นะครับ พักน่องก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน นี่ แบบนี้นะครับ แต่ความพิเศษของเขายังไม่หมดนะ ตัวนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับระบบที่เรียกว่า Zero Gravity ถามว่าคืออะไรนะครับ บางทีเนี่ยเราอยู่ใน position ที่อยากจะนอนใช่ไหมกด up ขึ้นมา เห็นไหมเบาะก็จะค่อยๆยกตัวขึ้นมา สังเกตจากพื้นเห็นไหมขาเริ่มลอยแล้วนะฮะ นี่ แล้วก็ไปประกอบกับการใช้งานในเรื่องของปรับ backrest นะครับ อ่า backrest อย่างนี้ เราจะได้ท่านอนที่สบายมากขึ้นนะครับ อ่าปรับ leg เทผสมไป เออเนี่ยท่านอนอยู่ใน position แบบนี้นะครับ การเดินทางไกลๆนะ เราอยู่บนรถคันนี้สองสามชั่วโมงนะ เราควรจะต้องมีเบาะที่รู้สึกว่านั่งแล้วนั่งสบายนะครับ ลองดูไอเดียคันนี้ได้นะครับ เบาะรุ่นนี้ได้ซีรีส์สิบสองนะครับ และความพิเศษของเบาะตัวนี้ยังไม่หมดนะ มาพร้อมกับระบบ seat massage นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นนวดระบบถุงลมนะครับ แล้วก็จะมีระบบที่กรณีไม่อยากนวดเนี่ย เราสามารถเปิดให้เป็นแค่ด้านหลังก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็มีให้ แล้วก็เรื่องของ ventilate ต่างๆ ปรับลมร้อนลมเย็นพัดลมอันนี้มีให้ปรับได้ สาม ระดับเลย แล้วก็ seat lighting นะครับ ด้านข้างจะมี ambient light นะครับ เห็นไหมปรับสีสันได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ได้ความสวยงามนะครับ อ่า มีอะไรอีก seat memory อ่า ตัวนี้ปรับได้ สาม ตำแหน่งนะครับ ปรับได้เลย ไม่ว่าจะเป็น sleep mode business mode free position ปรับได้หมดนะครับ ตัวนี้ลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ Quick Access นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็สามารถนี่ครับ reset เบาะเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ตำแหน่งด้านหลังก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่า มีอะไรอีกโหค่อนข้างเยอะเลยนะ ตัวนี้เป็นระบบ touch screen หากไม่ใช้ touch screen ทำได้ไหมก็ได้เหมือนกันนี่ครับ ตรงนี้มีปุ่มสวิตช์นะครับ แบบนี้ แล้วก็การที่เราจะเข้าด้านหลังนะ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะครับ สังเกตจากเท้าแขนนะ ตรงนี้มีการปรับชิดกันใช่ไหมอ่า เราสามารถทำได้ด้วยการสไลด์ซุ้มล้อแบบนี้นะครับ ฉีกมาแบบนี้เลยนะฮะ อ่า ถ้าตรงนี้คิดว่าจะชนนะ เราก็อาจจะเดินหน้าเบาะมาหน่อย อ่า เดินหน้าเบาะมาหน่อยนะ อ่า โอเค แบบนี้นะฮะ อ่า เดินมาสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็กดปุ๊บ นี่เบาะก็เริ่มสไลด์ซุ้มล้อนะฮะ ฉีกไปแบบนี้ปั๊บ ช่องตรงกลางก็จะกว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน อ่าเบาะตัวขวานะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ เดินหน้าไปก่อน สไลด์เดินหน้าไปอ่าปรับพนักตั้งตรงนะฮะสไลด์เดินหน้ามาแบบนี้ นะครับ อ่า ปึ๊บมาแบบนี้เลยอ่ะโอเค นี่ตรงกลางก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับเอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า เอส ซี ดี เท่านั้นนะใครที่ซื้องานจากเราเนี่ยนะครับสามารถเพิ่มออปชันนี้ได้หากคุณต้องการติดตั้งในรถ Kia Carnival นะครับแล้วก็เบาะของตัวนี้นะยังไม่หมดฟังก์ชันก็จะมี ยู เอส บี ชาร์จตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ Wireless Charge เหมือนกันนะครับในช่องตรงนี้นะครับใครใช้โทรศัพท์ก็วางได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้เลยสำหรับเบาะ วี พี รุ่น Series สิบสอง ครับต้องบอกว่าเอกสิทธิ์ตัวนี้รุ่นนี้แบบนี้เนี่ยฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยมีเฉพาะ เอส ซี ดี ที่เดียวเท่านั้นนะใครที่กำลังเล็งเบาะ วี พี สักหนึ่งคู่อยากให้มันรู้สึกนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าอยากได้เบาะที่แบบไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับลองดูไอเดียเบาะ วี พี รุ่นนี้คันนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปต่อห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่าครับ โอเคนะครับอ่ะเปิดฝาท้ายมาสิ่งแรกที่เราต้องเจอก่อนเลยสำหรับคันนี้ก็คือคันนี้อย่างที่บอกไปมีติดสครับเพจนะครับ กันรอยชิ้นบนชิ้นล่างนะครับอ่าชิ้นล่างเนี่ยจะอยู่นอกตัวรถนะครับก็ protection สีเดิมนะครับเวลายกของขึ้นของเนี่ยกระทบกระแทกนะก็ช่วย protect ได้เลยนะครับแล้วก็ชิ้นบนตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ป้องกันไว้นะครับอ่ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับอ่ะทีนี้ด้านหลังทำอะไรบ้างนะครับตัวนี้เรื่องของงานเบาะเนี่ยนะครับเราก็มีการทำในส่วนของ ต่อรางนะครับต่อรางยาวแถวสามยาวมาที่แถวสี่ position นี้ปกติเนี่ยของเบาะแถวสามเนี่ยจะไม่ถึงตรงนี้นะครับเบาะตำแหน่งเดิมนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าเดินหน้าก่อนนะปึ๊บ อ่า position เดิมของเบาะรุ่นนี้นะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เรามีการต่อรางยาวห้าสิบเซนนะครับถอยหลังมาแบบนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาอ่าทำให้ legroom แถวสาม นั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับต่อรางแบบนี้ทั้งซ้ายและขวา นี่ ตำแหน่งเดิมอยู่แค่นี้นะครับติดตั้งเบาะ วี พี ยังไงก็นั่งไม่ได้นะครับ ต่อรางมาทำให้มี space ขานะครับแล้วก็นั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นและเบาะแถวสี่ ด้านล่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังสามารถดึงขึ้นมาใช้บริการได้เหมือนเดิมนะฮะอ่า ปึ๊บ อ่าแบบนี้ อ่ายังสามารถยกขึ้นมาได้นะครับแต่ต้องบอกว่าร้อยละแปดสิบแล้วกันส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครใช้ต้องการเก็บไว้นั่นแหละนะครับอ่าแล้วก็พับลงไปนะฮะ เก็บไว้เลย ปึ้งอ่าอ่าดึงขึ้นมาอีกรอบนึง อ่าโอเคแล้วเราก็ถอยเบาะลงมา แบบนี้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับทำทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าต่อรางแบบเก็บเบาะเก็บเบาะคือเบาะแถวสี่ยังคงอยู่นะครับมีเฉพาะที่ เอส ซี ดี ทำเท่านั้นที่เดียวนะฮะไม่มีที่อื่นทำแน่นอนนะครับก็ลองดูไอเดียคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับ Kia Carnival Gen สี่ คันนี้นะครับ รุ่น sxl ตัวท็อปเลย Astra Blue หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังรอรถ และก็กำลังจะได้รถ และก็คนที่ได้รถมาแล้ว อยากจะได้ไอเดียในการออกแบบตกแต่งรถของท่าน ลองดูคลิปนี้ไอเดียคันนี้เป็นตัวอย่างได้ หากชื่นชอบผลงานอยากติดต่อเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ อยู่ที่ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลย YouTube Channel ฝากไปกด Subscribe ด้วย เว็บไซต์ก็มี ไลน์ แอดก็ทักมาได้เลย เบอร์ติดต่อตรงก็มีเหมือนกัน หรือจะมาชมผลงานจริงที่โรงงานของเราพระยามนธาตุบางขุนเทียนซอยสองหาไม่เจอเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้ วันนี้บิวและทีมงานฝ่ายขายก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ